นะครับผมช่างนี้นะครับ ท่อเสียนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะมารีวิว เจ้าแผงตัวนี้ครับแผง เป็นแผงตัวนี้ผมซื้อมา20 บาท ก็ต่อกับท่อนะครับ ท่อนี้ก็เรายัดให้ทะลุเลยนะ ทะลุเพื่อเรามาต่อกับตัวนี้นี่ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ ครับก็ ไฟนะครับ นี่ครับคนข้างๆครับผมจัดให้เต็มๆครับ ผมก็ได้ทำไว้ให้เลยนะครับ ก็นี่ครับรถผม ทำก็ดังนะครับ ของผมก็ดังใช้ได้ไปเดี๋ยวไปซิ่งนะ ครับ ไป
มาซิ่งกันเลยนะครับ
วุ้ม
ไปเลยนะครับ
วุ้ม รอแป๊บนะครับรอแป๊บก็ตั้งกล้องวุ้มวุ้ม วุ้ม ก็คลิปนี้ก็ ขอ
เร็วเพิ่มไป
จบเพียงเท่านี้ครับ
เป้าหมายคือ
อย่าลืมกระทืบเลยเป้าหมายครับคือ 70,000นะครับ ก็พูดเล่นครับพูดเล่นคือ100นะครับ ก็ ท็อปเปอร์อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ผมได้
สั่งได้แล้วครับเบอร์โทรเฟซครับ
สั่งได้ครับตอนนี้เบอร์โทรผมก็ 0620568669นะครับ
93
ก็เบอร์คุณมอสครับติดต่อได้พอดี
0937827163 ครับ
ช่างสติกเกอร์ครับช่างสติกเกอร์ on tour ครับ
นี่
นี่มาดูของเขา
ไม่ได้ซิ่งแค่วิ่งธรรมดา
ครับไม่ได้ซิงเกมธรรมดานะครับของผมก็เที่ยวรถก็ใจมันรักครับ4 3 4 4ซีรีส์ 7นี่ครับของเขาฮีโน่500ครับมิซูบิชิครับ
แล้ว
ก็คลิปนี้ก็
อย่าลืม
จบเพียงเท่านี้ครับ คุณมอสพูดทีครับ
กดเข้าไปเป้าหมายคือ100ไลค์อย่าลืมกดติดตามช่องมอสช่องเนทด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย